ดีค่ะ พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้น้องไผ่มาเฮ็ดเฟรนช์ฟรายให้กินว่าซั่นนี่ค่ะกำลังทอดอยู่ค่ะ อืมคุณพี่น้องกำลังทอดอยู่ยังบ่ยังบ่สุกเอาปานใดเนี่ยนะนี้
รอให้เหลืองจักหน่อยค่ะ เหลืองสีทองงามงามจักหน่อย ก็กรอบได้ที่แล้วค่ะ
มันต้องทอดสองรอบรอบแรกทอดให้มันใกล้จะได้กินละเอาลงมาพักไปให้มันเย็นแล้วก็ทอดไหมอีกรอบมันก็สิกรอบ
อันนี้ อืมทอดสองรอบว่าติ
อืมทอดสองรอบ
ทอดสองรอบพี่น้อง อันนี้จักรอบแล้วน่ะ
อันนี้รอบแรกเอามาพักไว้ก่อนให้มันเย็น
โอ้ อันนี้รอบแรกค่ะ
ตอนนี้พอถ้าพักไว้มันเย็นแล้วก็ไปทอดรอบที่สองมันก็สิกรอบ
อ๋อ
แซ่บแซ่บอันนี้รอบสอง
มีผู้ช่วยพร้อมนี่พี่น้อง
ไล่ไหล
<laughs> มีผู้ช่วย
น้ำลายไหล
ยังไม่ได้กินยำไรไหลเลยติเอ้ยไก่สีเหลืองล่ะกำลังเหลือง
โอ้ยไก่สีใหม่แล้วไก่สีใหม่แล้วผมว่าก็ใหม่แล้ว
<laughs>
ไม่ไม่หรอ
เป็นไฟใหม่ๆไหมครับไม่ไหม้หรือใหม่ๆดิใหม่ๆไม่ไหม้นี่แหละ
จะได้ละ
เหลืองเหลืองแล้วนี่
ติดๆมากแล้วก็ดีมันบอกเราไปหันหลังไปยืมอยู่เราไปหันก็เอาทิชชู่แม่มาห้องน้ำมันเนี่ย
มันเก็บน้ำมันมันเลย
แม่นเร็วเร็วได้หรอ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเหลือง
แบบนี้ที่เขาซื้อไปกินมันโอเค
กรอบดีค่ะ
ว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวทานเย็นแล้วค่อยกิน
ไป
มันผ่านโอเคมันค่อยสิมีแบบนั้นแบบนี้มันจะความ
ได้อะไรมาเนี่ย ได้หยังน้อมา
อ้าว
น้ำมันกินกับเฟรนช์ฟรายกันนะพี่น้อง
เราเทกันใครจะปูนี่นะ
นี่น่ะชามะนาวชามะนาวโกโก้เอาผู้ทำก็ทำไป
เขากำลังสิปิดร้านได้นี่ไปทันนะ
เลือดหลายแก้วเลย
นี่ทอดรอบที่สองค่ะ
เลือดหลายแก้วทำสิ
ทอดรอบที่สอง
เขาก็เลยได้ขายหลายแก้วพอดี
แผนกแผนกกรองน้ำมันแผนกกรองน้ำมัน
ปูพากัน
โดนต้นหลายแก้วนะตัวสีได้แต่ละแก้ว
แผนกกรองน้ำมันค่ะมันนี่ก็สิเอามาซับน้ำมันออกค่ะ
เออ
ดาษทิชชู่น้องไว้ซับน้ำมันออก ถ้าเย็นแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม แซ่บๆกรอบๆค่ะ
บอนี้ห้อยเกลือก่อน อันนี้
เฮ็ดหยังก็เอาเกลือมาโรย โรยเกลือค่ะ
อืม
บอกลานมากินอันเฟรนฟรายแล้วป้า
โรยเกลือจักหน่อยค่ะ
เดี๋ยวไปบอก
บ่ต้องโรยรสดีมะ
บอรสดีจังไหนรสเห็นยังรสดีนะ
บ่
มันต้องเป็นขัวตั๊กแตน
จักแหล้ว <laughs> โรยเกลือค่ะ สูตรน้องชาย
เอายการจะนะช้ามะนาวแล้วค่ะบรรยากาศ
ซิมละเป็นยังไงกรอบบ่ กรอบแล้วไป
กรอบแซ่บ
กรอบแซ่บ นะแซ่บๆพี่น้องกันนะคะ นี่ซอสมะเขือเทศพอค่ะไว้จิ้ม บ่ต้องไปซื้อค่ะบ่ต้องซื้อ โอ้น้ำจักน้ำของไผแน่ แซ่บๆเย็นๆค่ะมื้อน่ะ แซ่บๆเย็นๆนี่ก็สิสุกแล้วค่ะ นี่ก็สิสุกแล้ว เด็กๆมาแล้วบัดนี้ค่ะเด็กๆมาแล้วเด็กๆมาแล้ว เอากินก่อนเด็กๆเด็กๆมาละคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้อีสานหาแนวกินนะคะ
น้ำเอาไว้ตั้งแต่น้ำ กินยาจะมาซี่โมงกินยาก่อน
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย กรอบกรอบแซ่บๆค่ะ
ได้มางามงาม
ตายปะเนี่ย
เอามาหุงไว้ให้
ไม่ได้ปริญญาเลยวัน
โอ้ยเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว
คนกำลังมีสิทธิ์
มาบัดเนี่ยพี่น้อง คุณ
ปริญญาใจ
ได้ โอ้ยแมงวันกินก่อนแล้วบัดได้คนสิกิน น้ำจิ้มให้พร้อมแล้ว อ่ามากินบัดเนี่ย
อ้าวใครโทรมาอีกโอ๊ยน้องยีนเนี่ยทำธุรกิจดีเว้ย
อ่าหาว่า <laughs> ธุรกิจเยอะแยะติ
สี่โมงแล้วบอก
กินยากินยา
สี่โมงละ สี่โมงไว้แล้ววะ
เออข้อยก็งงล่ะว่าข้อยเฮ็ดจั่งใดบุข้อยบ่ได้เล่นโดนเติบแล้ว